โอเคฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับก็วันนี้ก็อยู่เกม Idle Hero เหมือนเดิมฮะ ก็ มาฮะ ต่อจาก part ก่อนที่เรา อ่า เล่นค้างของ เอ่อ Artifact ใช่ไหมอ่า ในการหา Artifact เนาะ ก็วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ก็เล่นไปสักพักใหญ่ๆแล้วเหมือนกันนะ อืม ก็มา อืม กิจกรรม โอ้ย กิวเปิด กิวเปิดว่ะ อ่า ลองหน่อย เอาจริงอะระบบของกิวผมยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ เอ่อ มัน จะว่ายังไงดีอะกิว กิวอะ เอ่อจำนวนสมาชิกในการเล่นผมมันไม่ไม่ค่อยถึงฮะ เลยทำให้ เอ่อ บางส่วนของ กิวอ่า ผมไม่เคยเล่น อ่า ก็เลยไม่ได้รู้แน่ชัดเกี่ยวกับกิว ว่าต้องเล่นยังไง อ่าทำอะไรยังไงเนาะ ก็เล่นตาม เอ่อ ที่เรารู้เราเคยทำกันนั่นแหละ อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บชึบ อีกตัวหนึ่ง โอเค โอเค วันนี้ก็ชิวๆฮะ วันนี้ ปึ๊บ ใส่ไปให้หมดแล้วฮะ อืม เนื่องจากเราไม่ เอ่อ มีมอน เอามอนเรายัง เอาตรงๆก็มอนเรายังไม่ได้แบบเวอร์วัง เออ หรือว่าเติบโตได้ที่จะแบบ อ่า คอมโบสุดเดียวแตกนะ เออ ก็ทำใจฮะ ก็เล่นตาม ที่เราสามารถทำได้นะฮะ อืม ปึ๊บ เหลืออีกสิบห้า พยายามไซส์ให้หมดนะ ถ้าใครเข้ากิลมาแล้วอ่ะ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ โอเค ใส่ก่อน ใส่ก่อน เอ้ย ใส่ไม่ได้ อ๋อ ซ้ำ โอ้ ลืมดูเลย ซ้ำว่ะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ยิ่งเข้าใกล้บอสมัน เอ้ย ยิ่งเข้าใกล้บอสมันยิ่ง เอ่อ มันยิ่งถึกขึ้นนะทีมเนี้ย ทีมฝั่งตรงข้ามอ่ะ เนี่ย โอ้โห แทบไม่ลดเลยอะ เหลือห้า เหลือห้าเหรียญนะฮะ ไป ใส่ให้หมด ปึ้ม ปึ้ม โอเค อุ้ย ทำไมไม่เอาสามดาวอะ เอ้ย ช่าง ช่างเถอะ กดไม่ทัน โอเค ปึ๊บ เอาใส่ โอเค บอส ตีบอส อ่า รับของ ปึ๊บ เอาใส่ก่อน มันลิมิตได้แค่ สามเหรียญ โอเค อันนี้เหมือนว่าจะเป็นตีเก็บแต้มเนาะ ปึ้ม ตึม โอเค โอเค เก็บ เก็บ โอเค ตีได้อีกสองครั้ง โอเค อีกหนึ่งครั้ง ปึ๊บ อ่า ตอนนี้ อ่า damage กิลของเรา อ่า สำหรับของผม ไอ ดี ผมเนาะ ก็อยู่ที่อันดับสามของกิลแล้วที่ตีบอสเนาะ ความเสียหายของบอส โอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่ <coughs> โอเค หมดแล้ว กิลไม่มีอะไรเล่นแล้ว อ่า บอส บอส บอสแท่ง อ่า บูซายัน โอเค ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็เล่นๆให้หมดเลยแล้วกัน ปึ๊บ โอเค ได้อีกหนึ่ง ดู damage รวมๆกันดีกว่า อ่า เล่นสองครั้ง damage รวมเราอยู่ที่ โอ้ ร้อย ร้อย ร้อยห้าสิบเลยเหรอ โอ้ ร้อยห้าสิบ เอ็ม ก็โอเคอยู่นะ ถ้าไม่ได้รวมในการไซส์ อ่า เพชรเข้าด้วยอ่ะ ก็น่าจะอยู่ราวๆ top สอง อ่ะ ประมาณนี้ ไม่รู้ว่า เอ่อ อ๋อ นี่ไง ของรางวัลจะแบ่งให้ top สองของกิลจะได้ อ่า เหรียญกิลอยู่ เก้าพันหนึ่งร้อย ฮะ แล้วก็ได้เงินมา อ่า สองร้อยสามสิบแปด เอ็ม ฮะ เออ ไม่ใช่ เอ็ม ดิ อ่า เค หรือว่า สองร้อย อ่ะ สองล้านอะ ล้านหรือแสนวะ แสนดิ เออ สองแสน สองแสนกว่าฮะ สองแสนสามหมื่นแปดพัน โอเค ประมาณนี้ อันอื่น อ่ะ ไปดูอันอื่น ปึ๊บ อ่า อันนี้เราสุ่มได้ ขอดูตัวละครก่อนแล้วกันเนาะ ตัวละครตอนนี้ที่เราอยากได้และอยากปั้นอ่ะ อืม ถามว่าเล่นทีมนี้มันไปต่อได้ไหม มัน มัน มันไปต่อได้แหละครับ อ่า มันไปต่อได้ แต่ว่า เอ่อ เราต้องหาคอมโบที่มัน แล้วก็ตัว ตัวอัพขึ้นอีกอ่ะ คือตอนนี้เรามี อ่า พี่ก้ามใช่ไหม อ่า มีพี่ก้าม แล้วก็ อ่า ทีม ทีม โอเค ดูไม่ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวไปดูในด่านผจญภัยแล้วกัน ตอนนี้อ่ะทีมหลักของเราคือประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้เราขาดอยู่ เอ่อ หนึ่งตัวที่ต้องเอาเข้าทีม คือจะเป็น เอ่อ ไม่ใช่ว่าหนึ่งตัวนี้มันต้องเป็นสองตัว ตัวคอมโบอ่ะ ที่ว่าจัดเข้าทีมเลยนะ อ้าว มันคือสองตัวก็คือเป็นทิก แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น อ่า อะไรนะ อะไรนะ ลืมแล้วอ่ะ อีกตัวหนึ่งอ่ะ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ก็ <coughs> ต้องใช้เหมือนกันแต่ว่า มันยังไม่ได้ มัน มันยังไม่ได้ใช้ตอนนี้เนาะ ก็คือจะเป็นทิก แล้วก็เป็นแสงหนึ่งตัวฮะ ซึ่งจะเป็น อ่า ลิงอ่ะ เออ ไอ ไอตัวที่เป็นลิงฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูฮะ ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้แล้วเว้ย เอ่อ นี่นี่นี่ ราซาวานอนฮะซุนหงอคงเออมันก็ต้องตัวดีปะ หงอคงฮะอ่าเราขาดเราขาดหงอคง กับอีกตัวหนึ่งคือทิกจะเป็นอ่า อ่านี่นี่ตัวเนี้ย เราขาดตัวนี้ฮะ ซึ่งจะครบตี้แล้วเราก็จะสามารถอ่าเอาตัวที่เราไม่ได้ปั้นออกฮะแต่ตอนนี้เราปั้นเป็นการูด้าเนาะที่ยังมีอยู่ อ่า เป็นการูด้าที่เข้ามาทดแทนของหงอคงฮะอ่าตอนนี้เหลือแค่ทิกที่เราต้องการ อ่ามากในการเข้าทีมแต่ ทางนี้ทางนั้นเราก็ต้องอ่าปั้นตัวละครขึ้นดาวฮะใช่ต้องปั้นตัวละครขึ้นดาวเพราะว่าการที่จะเอาแค่ห้าดาวอ่ะมัน มันไม่พอฮะเออ damage หรือว่า อ่าเอาไปเล่นต่อยอดอ่ะมันยังไม่พอเพราะว่าเราต้องปั้นให้ขึ้น อี ห้า เลยแหละ แต่หลักๆอ่าหลักๆที่ว่าเราจะต้องหาก็คือ การูด้านะครับเพราะว่าเราจะปั้นการูด้าให้ขึ้น อี ห้า ให้ได้เร็วที่สุด อ่า เพราะว่ามันจะเป็นตัวแบกอ่าในช่วงแรกก่อนเนาะซึ่งถ้า เรายังไม่มีทิกก็ไม่เป็นไรฮะอ่า อย่างน้อยก็มีตัวอื่นอ่า ที่ เป็นตัวแบกให้เราแทนอ่า ก็การูด้านั่นแหละฮะอืมเอามา มาทำกิจกรรมเราต่อฮะเอ่อไม่เชิงว่ากิจกรรมเดเป็นบท quest ฮะใช่เป็นบท quest ซึ่งเราต้องทำภารกิจของโรงเตี๊ยมหรือก็คือเป็นภารกิจที่กำลังสุ่มหาตอนนี้คือระดับ อ่าหกดาวฮะใช่ซึ่งวันก่อนนะฮะอ่า เมื่อวานอ่าเมื่อวานหรือ ใช่แล้วเมื่อวานเนี่ยอ่าผมสุ่มประประมาณ สองพัน กว่าเพชรนะไม่ออกฮะใช่ quest ระดับหกดาวไม่ออกฮะออกเจ็ดดาวมาสาม quest โอ้แบบ ผมต้องรู้สึกยังไงอ่ะเออต้องรู้สึกดีใจไหม มันมันเหมือนดวงดีนะเออแต่ก็ไม่เพราะว่า quest ที่เราต้องทำคือหกดาวแต่มันออกเจ็ดดาวฮะใช่ ก็นะเอามาเถอะ ก็เลยวันนี้จะพยายามหาให้ได้ สองหมื่นอ่ะจะเหลืออยู่กี่หมื่น ถ้าลดมากเออสัก เหลือสักหมื่นเจ็ดอ่ะ จะใช้เพิ่ม สองพันเพชรอืม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ลองดูฮะ หารีหาฮะ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โห โอ้โห โอ้โหสามมารัวๆเลยอ่ะ คือ โอ้ยหกไปไหนอ่ะ สี่โอ้โหสามสี่ สาม ห้าหก โอ้ยหก อืม อืมเอาเข้าไป เอาเข้าไป อึบ อาจจะเหลือให้ อ่าหมื่นแปดพันเพชรเอ้ยไม่ต้องปะปะไปเช่ฮู้มาแล้ว เออมาสักทีอ่ะใส่เลยฮะ เพราะเราจะต้องผ่านอ่าบทเนื้อเรื่อง หรือว่าบท quest ของเราให้ เพื่อเอาการูด้าฮะใช่นี่ไงมาละ ไซเทวรูปว่าอ่าพอสามครั้งเหรอ โอเค <coughs> ปึ๊บปึ๊บ ชึบ ปึ้ม โอเค ไซส์เทวรูป อันนี้เป็นกล่อง ยังใช้ไม่ได้ ผ่านหกด่าน โอเค เราต้องผ่านหกด่านก่อน ปึ๊บ โอ้ย จะไหวอีกปะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห แห้ง โอ้ ตายหมดเลย แตกหมดฮะ อ่า ตรงไหนวะ อ่า นี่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  ไม่ผ่านอ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร ปึ๊บ โอ้ย เลือดไม่ลงเลยนะ ให้ตาย ไม่ผ่านได้ไงเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ เราก็ยังไม่ได้การูด้ามา เหมือนเดิม เฮ้ย ตัวเดียวเองเนี่ย ใส่ก็ไม่ได้ ผ่านก็ไม่ได้ ต้องรอให้มันรี ให้ตายเถอะ ทำอะไรไม่ได้นะ อืม น่าจะพรุ่งนี้ หรือไม่ก็อีกสองวัน ถึงจะรีกลับมา ก็ต้องรอไปอีกฮะ เออ ให้ตายเถอะ แต่เอาเถอะ ไม่เป็นไร มาดูที่ตลาดกันหน่อยฮะ ว่ามี อุ้ย เออ ดีไง ได้แล้ว ได้แล้ว อ๋อ เราจะซื้อลิง เราจะเก็บอีกสิบอันน่ะ เออ เราจะสามารถซื้อลิงหงอคงได้อะ หรือเราจะเอาการูด้ามาก่อน ในการ อ่า ขึ้นดาวเพิ่มดาวอีกอะ หกสิบ อ่ะ มา มา เอาการูด้าก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะต้อง อ่า รันให้ทีมเราเติบโตไปกว่านี้อ่ะ อืม ต้องเร่ง ต้องเร่งแล้วฮะ เพราะว่า จะว่ายังไงดี มันของเรามันไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่อ่ะ มันออกแค่ตัวที่แบบ นั่นแหละ อย่างว่านะครับ เออ มันออกแต่ตัว ง่อยๆเงิบๆฮะ ใช่ เอาจริง เอา อาร์ติแฟกต์ ของไอ้เนี่ย เออ นี่นี่นี่ เอาตัวนี้ออกก็ได้นะ เอาเปลี่ยนไปให้การูด้าแทนนะ น่าจะดี work กว่า อ่ะ ถอดออก เอาไป เอาไปใส่ให้การูด้า ปึ๊บ โอเค แล้วของการูด้ามาใส่ให้ อ่า อีกนิดแทน โอเค น่าจะโอเคกว่านะ ถ้าเป็นอย่างนี้ อีลอสล่ะ มีตัว มี อาร์ติแฟกต์ เปลี่ยนไหม โอเค มีเปลี่ยนฮะ โอเค น่าจะโอเคแล้วนะ อ่ะ อันนี้ก็เอาเข้าไป
My light shall blind and cripple.
ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เล่นแล้ว เอาออกเลยดีกว่า อันนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้ละ อ่า อัญมณี อัปเกรด โอเค อัปเกรดเพิ่มได้ ขาด โอ้ ขาดของวัตถุดิบว่ะ กล่องกล่อง ในกล่องมันเปิดได้ไหม มีให้ไหมเฮ้ย มีให้วะ ตอนนี้เรามีเจ็ดมะ เอาสองเหลือห้า โอเค สิบสี่ อ่ะ สิบสี่เค โอเคเปล่า อัพ อัพได้ถึงขั้นไหนอ่ะ อันนี้คือระดับส้ม โอเค อัพไปได้แค่ limit ระดับส้ม อันนี้ได้แค่ระดับแดงเอง ปึ๊บหมดแล้ว โอ้โห ต้องใช้ทรัพยากรเยอะมากอะ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ส่วนกิจกรรมอันอื่นๆ ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะ ปึ๊บ ลูกเต๋า ก็รอกิจกรรมแจกอื่นเข้ามาฮะ ก็เก็บ อ่า เก็บเพชรเอาไว้ฮะ ไว้เล่นกิจกรรมด้านหน้าแล้วกัน เออ ไว้เล่นกิจกรรมหน้า อ่า อันนี้ เออ ไปไหนละ อืม มันเหลือ มันเหลือเวลา เออ ไม่ สี่วันเหรอ ประมาณ ประมาณสี่วันปะ ยี่สิบสี่ อ่ะ สี่สิบแปด สี่สิบแปด หกสิบ เออ ประมาณสองวันกว่าๆ สองวัน เอ้ย ไม่ใช่สองวัน สี่วัน สี่วันหรือห้าวันน่ะ เออ จะหมดกิจกรรม เออ ผมอยาก สองพันน่ะ อยากได้ กล่องฮีโร่ตัวละครน่ะ จะได้ไม่รู้อะ รอดูแล้วกัน เออ ว่าวันสุดท้ายจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ซื้อเป็นอันอื่นมาแทนแล้วกัน โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อันอื่นๆก็ไม่น่ามีละ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค รับของ ดำเนินเรื่องต่อฮะ ไป <coughs> โอเคฮะ เรียบร้อย ตันแล้วฮะ ไปต่อไม่ได้แล้วต้องรออัพเวล โอเค ได้มากสุดแค่นี้ โอเค อันอื่น โอ้ สุ่มฟรี โอเค สุ่มฟรี โอเคฮะ สำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ฮะ <coughs> คงไม่มีอะไรมากละ อ่า ไต่หอ เอ้ย ลืม ลืมไปเลย นี่ ลืมเกาะ เกาะลอยฟ้าได้ไงเนี่ย ปื๊บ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  อัพก่อน อัพก่อน ปื๊บ อัพ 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 โอเค ทอง โอเค ปื๊บปื๊บ ปื๊บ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  โอเค ลิมิตแค่นี้ เรือของเราอีกสี่วันก็จะไปถึงจุดหมายแล้ว โอเค ปึ๊บ ของน่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ปึ๊บ สวย โอเค ปึ๊บ โอเค โอ้ย ไม่ไหวว่ะ ได้ไง ไม่ไหวได้ไงเนี่ย โอ้ย เหลือ เหลือเลือดอยู่ หกสิบ โอเค เพิ่มมานิดนึงฮะ อ่า ใส่เพชร เพิ่มเลือดให้เรือเราหน่อยฮะ ไม่งั้นเรือพังแน่ โอเค เหลืออีกสองฮะ เหลืออีกหนึ่งฮะ โอเค สกอร์เหรียญ เหรียญ อืม อันนี้อ่ะ น่าจะ โอเคสุดละ กับ อาร์ติแฟกต์ อืม อันอื่นไม่ค่อยมี อะไรน่าสนอ่ะ พันสองร้อย โอเค ได้คุ้มละ พันสองร้อยอ่ะ ส่วนอันอื่น ห้าร้อยเหรอ ห้าร้อย โอ้โห ห้าร้อยกับห้าพัน พันสอง ห้าร้อยนี้น่าสนนะ แต่ว่าไม่อะ พอละ ไม่เอาละ ของวัตถุดิบ เงิน หนึ่ง เอ็ม เพชรหนึ่งร้อย อ่า เม็ด เม็ดก๋วยจี้ เขียวฮะ อ่า แสนห้าพัน แสนห้าหมื่นเนาะ ใช่ไหม หรือว่าหนึ่งล้านวะ หนึ่งล้านห้าแสนเนาะ แล้วก็เม็ดก๋วยจี้สีม่วงฮะ ได้มาหนึ่งพันสองร้อย โอเค กล่องอื่นๆ ก็ได้เป็นเหรียญตา เอ่อ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนนะ กล่องเนี่ย โอเคฮะ ประมาณนี้ ไม่ ไม่เป็นไรได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วสำหรับไอดีเริ่มต้น ส่วนอื่นๆก็ยังไม่คง คงยังไม่มีอะไรมากฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะ อัปเดต อ่า ไอดีเริ่มเล่นใหม่ฮะ ของอะไรก็ยังไม่ได้เอาเนาะ ก็เก็บไว้นี่ก่อนแล้วล่ะ ดีละ อ่ะ เก็บไว้อย่างนี้แหละ ดีละ ก็ไว้เจอกันใหม่ฮะ อี พี หน้ารอกิจกรรมมาแหละ น่าจะอัปเดตอีกครั้งนะ ก็ระหว่างนี้ก็ในแต่ละวันก็เล่นไปนิดๆหน่อยๆฮะ อืม รอกิจกรรมต่อไปมา โอ้ย สำเนียง <coughs> สำเนียงเพี้ยนไปหมดแล้ว <laughs> ก็รอกิจกรรมใหม่มาฮะ อ่า อันนี้กิจกรรมอะไรเนี่ย ผู้ดิ้นรนเคลียร์ด่านแคมเปญ สี่ อุ้ย สี่ทับห้า แคมเปญเหรอ แคมเปญ แคมเปญ นี่เหรอ ไอ้ไม่ อันนี้เดอะแชมเปี้ยน ไม่เกี่ยวอะ ดิ้นรนเคลียร์ด่าน แคม แคมเปญด่านอะไรอะ หรือว่าในนี้เหรอ ปึ๊บปึ๊บ ขอหาแป๊บนึงนะ ก่อนจบคลิป แคมเปญ แคมเปญ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่มีนี่ มันคือกิจกรรมอะไรวะ ไม่มี เดี๋ยวไปดูไอดีหลักแล้วกันว่ามันมีไหม โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม